สวัสดีครับ พบกับผมนุบางกอกจากเพจ Bangkok Asset Agency พร้อมเปลี่ยนแปลงสู่รายได้ที่มั่นคงกับทีมงานมืออาชีพนะครับ มีหลายคนถามกันเข้ามาว่าช่วยบอกข้อดีของอาชีพนายหน้าให้หน่อยได้ไหม เพราะกำลังสนใจอยู่ นุบางกอกตอบให้นะครับ หนึ่ง อาชีพนายหน้าเนี้ยไม่ต้องมีเงินลงทุนก็สามารถเริ่มได้เลย เพียงลงทุนแค่เวลาและความตั้งใจเท่านั้นครับ สอง อาชีพนี้ไม่มีเพดานเรื่องของรายได้ อย่างที่หลายๆคนทราบ ค่าตอบแทนของนายหน้าก็คือค่าบำเหน็จ โดยจะได้ส่วนแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์จากราคาทรัพย์ที่เราขายได้นั่นเอง ยิ่งราคาแพงยิ่งได้รายได้มากขึ้นเท่านั้นครับ และ สาม อาชีพนี้ใครๆก็สามารถทำได้และที่สำคัญไม่มีวันเกษียณอายุ ยิ่งมีประสบการณ์เยอะก็ยิ่งสร้างรายได้เยอะ เรียกได้ว่าทำเป็นแล้วเป็นเลยติดใจจนเลิกอาชีพนี้กันไม่ได้เลยทีเดียวครับผม อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดติดตาม กด See First เราจะมาแชร์เคล็ดลับการเป็นนายหน้ามืออาชีพ รับประกันว่าอาชีพนี้ไม่มีเพดานเรื่องของรายได้ครับ
หากคุณอยากเป็นคนแรกที่อัปเดตข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆก่อนใคร ที่มาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆมากมาย ส่งตรงถึงหน้าจอคุณ อย่าลืมครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ และกดติดตามบางกอกแอสเซทเราไม่อยากให้คุณพลาดบ้านคุ้มๆทุกหลังจริงๆครับ